สวัสดีครับอุ้ย ดารา นี่เราเจอดาราครับ สวัสดีครับป้าดารา ดารามีตังค์หรือเปล่า มีตังค์หรือเปล่า
ไม่มีเลย
โอ้ว่าจะยืม
โอ้ตาย
ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ โอ้โห คนหลายครับพี่น้อง ออกมากินข้าวครับพี่น้อง สนใจสักเครื่องไหม อุ้ยพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานครับ วันนี้หมอลำคืนที่3นะครับ โอ้ ป้าดพี่น้องโคตรครับ อ้าวสวัสดีครับพี่เบิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย็นมากเลยตบเสียน
ได้ยินว่าสาวน้อยอยู่นี่กันมาเนี่ยก็เลยมาแล้วเนี่ย
มาตัวเนาะขับไปเลยนะนิดหน่อย ขับไปเลยเด้อ ฮอดคัก เอา ใช่ยังแม่ ป้าดพี่น้องครับ โพดแล้ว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 ป้าดพี่น้องคน โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วครับพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ๋อจ้าจ้า
เอาว่ากันใช่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายพี่น้องครับ โอ้ หลาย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  คนหลายคนหลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าโอ้ยนอนสบายเลยคุณน่ะ จ้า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 สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ เอา จับสลากได้บ่นี่ ขายต่อบ่200เจ้าจะเอาเมื่อจะไม่รถเมื่อ เอามีอยู่จ้าเลย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อุ้ยพี่น้อง พี่น้องหลายครับ พี่น้องครับ คุณยาย คุณยายมากับใคร เห็นหงบ่นี่
เห็นอยู่ไผล่ะ
ฮะ
มากับลูกสาว
บ่
เออ
มาเบิ่งหมอลำนี่น่ะ เมื่อคืนนี่ได้มาบ่
มาอยู่
บ่ สามคืนพุ่นนะเจ้าน่ะ
เออ
มาจักปีละนี่
80
80ปาด
มันหยังล่ะมันสัมผัสหยังลูก
ฮะสัมผัสตัวเนาะโดนๆได้เห็นผู้เฒ่ามานั่งฟังลำเนาะ
สัมผัสหยัง ติ
80เขานอนอยู่บ้านแล้ว
โอ้ ว่าอยากเบิ่งเนาะเบิ่งหมูพันเขาว่ามันดีปลาเล่น มาพี่
เจ้าเห็นหุงบ่แม่
มาสัมผัสเห็น
เจ้าเห็นหุงบ่
เห็นอยู่
หมอ
มันถือคือเจ้าสัมผัสนี่คือเจ้าใช้เงิน
เออสัมภาษณ์โลดสัมภาษณ์โลดอยู่บ้านได้แม่อยู่บ้านได้
อยู่บ้านนี่ล่ะบ้านดอนแคนนี่
บ่ อ๋อบ้านหนองแคน
เที่ยววัดสุศรีนี่ ซั่นแม่สิ
ได้เบิ่งปุ้งอิงในโทรศัพท์หยังบ่ได้เบิ่งบ่
บ่ว่าได้ใครได้เบิ่งเบิ่งแต่บ่อย
บ่ บ่เบิ่งแต่บ่อยโอ้ <laughs> เอามื้อแรกสอดแจ้งบ่นี่
บ่แล้ว ว่าใครอยู่สอนแจ้งนั่นลูก
บ่เขาล่ำแล้วจังเมื่อเนาะ
จ้า
เอามวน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 
เริ่มแล้วแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยยัง ยังมา
เอาสบู่มาให้เถอะ
มันเป็นคือยุคควาย
มา
สัมผัสเหรอ
แท้
ฮะ
ว่าผู้นี้เป็นยังคือยุคควายแท้บัดนี้
<laughs> คุณป้าดพี่น้องครับ มาจะใส่เกาะ สกลระเบอ อำเภอไหน กุดปาดมาจากกุดบากจักกิโล
100 กว่ากิโลค่ะ
100 กว่าโล เอามวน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  คุณนะ
สอดแจ้งแล้วมื้อนี้นะ
แจ้งแล้วครับ โอ้ยางไปเรื่อยๆเฮ้า ตามมาตามมา มาเด้อกินข้าว
จ้า
กินกับหยัง
หลายอย่าง
ปาด
เอาอันนี้น้ำแน่จักหน่อยนะคะ
โอ้ยอันกินอะไรมันสิหลงขี้ สิหลงขี้กินรถเจ้ากินหลอกกระมวล
จ้า
เออคุณอ่ะ เอาตื่นทำไมเขาสิเล่นแล้ว
โอ้ยกินไม่ได้ปวดหัว
ปวดหัว
เออ
ปวดหัวเอายาให้กินนะ
อยากกินสมที่เนี้ย
ฮะ สมโพธีบ่ เข้ามาบ่มื้อนี้ผู้ดูเขาแจกแล้วบ่
เห็นไหมไปบ่ไหวมันปวดหัวเมีย
ไปเอามาให้เรากินในสมโพธี ฮะ ไปเอามาให้เรากินแน่ สมโพธีชีวิตโอเลย กินแล้วนอนสอดแจ้ง ฮะ ใช้พ่อโจ บองเบสก็ว่าเสียนุ่นตอนนี้ก็ว่าพ่อโจห้าแดกดากนี่ พ่นพ่อใหญ่อีกบาดนี่โอ๊ย ห้าแดกดากเนอะ เอาตัวเนาะมาหาเงินบ่ได้มาหาหน่อไม้
เมื่อใดข่อยก็นอนเบิ่งแต่เจ้าข่อยเลยสิเป็นสิตายแล้ว
บ่ เจ้ามาแต่ใส่
บ้านมวยสัมผัสอย่า
ฮะ
บ้านมวยสัมผัสเนี่ยเอาเจ้าคือรอคือกลัวอยู่ในอันนั้นแท้
เขาว่าสั่นล่ะ
โอ้ย
เจ้าเอาเว้าจากใจเลยบ่นี่
เอาอีหลี
บ่
เจ้าเบิ่งอยู่ในนั้นแม่เจ้าเฒ่าแม่
ข่อยเฮ็ดเอา
เตี้ย
ข่อยย้านคนมาถ่ายรูปนำข่อยข่อยก็เลยเฮ็ดให้มันเฒ่า
อ่าน ลูกสาวข่อยอยู่ไสบัดนี้
ถ่ายอันไอ้เขาเอิ้นหยังก็ไลฟ์สดให้ร้านเขาอยู่บ่ทันมาเดี๋ยวก็มา
บ่โอ้ ยตายตายตายไสล่ะ พี่สิถ่ายรูปน้ำเล่าอยู่
ได้ ฮ้อนฮ้อนเนาะ ฮ้อนว่าซั่น
โอ้ยข่อยละ
มา
สิเป็นสิตายอันนั้นเบิ่งเมื่อใดก็เบิ่งแต่เจ้านั่นล่ะอยู่นั่นล่ะก็อีหล่ะ
เนี่ยนะ บ่ โอ้ยเบิ่งรถแน่มันม่วนเบิ่งรถ แนวที่เดี๋ยวจะไปเบิ่งแม่มัน
ยายบัวมาแม่ถ่ายรูปว่าแฟนคลับตัว
เดี๋ยวสิถ่ายอยู่
ถ่ายรูปนำเนี่ย บ่เจ้าคือรอเนี่ย
เออแล้วรอเนี่ย
มา
ข่อยเบิ่งเจ้ามาตั้งแต่เมืองนอกพุ่นเด้
เอา บ่เจ้าอยู่ประเทศใด
มาบัดนี้ข่อยถ่ายบาทนี่
มาครับมาเจ้า
เอาไอ้เฮ็ดหยัง
อายเฮ็ดหยังเนาะ
อยู่ฟินแลนด์
มื้อใดจะสิกลับ เอออยู่บ้านเฮานี่แหละ
เอาถ่ายให้แน่
เอาถ่ายให้เราแหน่หาแดกดาก
ข่อย น้ำเจ้ามาได้นี่
บ่หน้ามาแต่ไสเอาถ่ายแล้วแหน่
เจ้าให้ข่อยถ่ายก่อนยาย
อ้าว
เอาข่อยถ่ายก่อน
เออ
ข่อยละเบิ่งอันข่อยละเบิ่งเล่าข่อยละอัน
หาเจ้าอยู่ฟังพุ่นเจ้ามาทางพี่เออเอาถ่ายแล้วก่อน
โอ้ยเล่าละบ่เฒ่าแม่เล่าละรอแม่
ลูกสาวมาไป
งามบ่
ยังกำลังออกมาครับกำลัง
เอานี่เอาโอ้ย
โอ้ยขอบคุณครับโอ้สาธุ
โอ้ยจะแม่นนอนเบิ่งคักเบิ่งแหน่เบิ่งแต่พยายกัดใจกับทายลูกสาวข่อยอยู่นั่น
โทรศัพท์ข่อยโทรทัศน์ข่อยพังแล้ว
เบิ่งโหลดเบิ่งโหลด เบิ่งเนี่ยมันม่วน
บาดนี้ บาดนี้ผู้
โอ้ขอบคุณครับ
ผัวบาดนี้
ว่าเป็นหยัง
ไปอันไปน้ำมองเช้าหน่อยจ้าว่าซั่นแต่ว่ามาปูสาดด้วยถามเมียอยู่
เออ อ๋อใครอยู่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 
เดี๋ยวอย่าฝ่าลูก
ป้าแล้วล่ะบ่เฒ่าคือจะได้นั่นแหมเออ
เอาอัน ฝากเงินขอไปให้อันอีหลาน้ำแน่แล้วกับบักหลาน้ำเด้อ
เอาข่อยก็อยาก
ปากลาไหนโลโก้บ่
บักหลาโอโลข่อยละ
โอ โล
โอโล
เออโอโลข่อยเออของพ่อการนี่ร้อยหนึ่ง
100 อุ๋งอิง 100พ่อการ
ก็จะไปให้ลูกั
คร บ
100 ขอบคุณครับ
สาวข่อยหน้าเวทีดอก
โอเคโอเคขอให้ทุกคนถูกหวย51ทุกคนนะครับ
สา
สาธุ
ธุ
ไปละ
ไปไปแล้วล่ะบ่เฒ่าก็อยู่ได้อย่างนั้นแหม
ไปเฮ้า ปวดโอ้
แล้วล่ะผู้งามแล้วล่ะบ่เฒ่าแหม
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม